สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็ก่อนอื่นเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สู่ช่องดูดวงของอาจารย์ลูกหมูเนาะ ใครที่กำลังเห็นคลิปนี้ กำลังเห็น random นี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ วันนี้จะมา random ไพ่เกี่ยวกับหัวข้อเรื่อง เขาคนนั้นมีความคิดอย่างไร เขาคนนั้นมีความคิดอย่างไรกับตัวคุณ ดีไหม เออ หรือความรู้สึกของคนคนนั้นน่ะ ที่คุณคิดถึงอ่ะ เป็นอย่างไร ความรู้สึกของคนคนนั้นที่คุณคิดถึงอ่ะ เป็นอย่างไรเนาะ ก่อนอื่นเลยตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะ เออ ก่อนที่แบบอาจารย์จะอ่านไพ่แล้วทุกคนก็ตั้งจิตอธิษฐานไปร่วมร่วมกันเนาะ การอ่านไพ่เป็นการ Random เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต แต่สิ่งที่สำคัญก็คือตัวคุณนะคะ ตัวคุณเป็นผู้กำหนดนะคะ โอเคค่ะ มาเรามาดูกันเลยว่าความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงอ่ะ เป็นอย่างไรนะคะเริ่มต้นจากสิบใบก่อน ความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงเป็นอย่างไร อ่ะ อันดับแรกเลยนะคะ ฟังนะคะ คือตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของเขาคนนั้นน่ะ เขาอ่ะกำลังทำกิจการ กำลังทำกิจการที่เยอะมากๆเลยนะคะ เขาคนนั้นก็จะรวมถึงคนที่เคยคุยกันอยู่ตอนนี้อาจจะไม่ได้คุยกันแล้วก็ได้ หรือคนที่คุยกันอยู่ปัจจุบันก็ได้นะคะ อันนั้นเป็น เป็น เป็น เป็นการแรนดอมไพ่เนาะ เขากำลังทำกิจการอยู่ แล้วเขาก็นึกถึงคุณมากๆเลยตอนนี้นะ เขาอยากจะหาผู้ช่วยในการทำอะไรเพื่อเหมือนแบบเก็บเงิน แต่อีกใจหนึ่งเขาก็เหมือนแบบมันมีความไม่ชัดเจนอะ เก้ๆกังๆอะ สองจิตสองใจเกี่ยวกับในตัวคุณ แต่คิดถึงไหม คิดถึงแหละ คิดถึงว่า เออ ถ้าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นไพ่เกี่ยวกับงาน ไพ่เหรียญ ไพ่เงินขึ้นมาอย่างเงี้ย มันคือเขาจะทำธุรกิจหรือกิจการ เขาอยากจะปรึกษาคุณ เขาคิดถึงคุณ เขาเสน่หาคุณ เขาอยากเจอคุณ แต่เขาก็สองจิตสองใจ อาจจะด้วยสภาวะที่ผ่านมา เขาอาจจะแบบเป็นคนที่ทำคุณแล้วก็ทิ้งคุณไปนี่ไง เขาเป็นคนที่แบบเดิน move on ไปจากคุณเองอะ แต่ในใจลึกๆเขาคิดถึงคุณนะ เขาก็ไม่ได้แบบสุขสบายเหมือนที่เราคิด เราก็ไม่ได้สุขสบายเหมือนที่เขาคิดหรอก ก็มันก็คือต่างคนต่างมุมมองนี่เห็นไหม แล้วคุณก็ยังเหมือนแบบ เขายังติดตามคุณนะอ่าเขายังติดตามคุณอาจจะด้วยช่องทางไหนก็แล้วแต่แหละนี่ไงเออคนที่คิดที่คนที่คุณคิดถึงหรือคนที่อยู่ในใจคุณน่ะเขาคนนั้นน่ะ อาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้นะ คนเก่าของคุณคนเดิมของคุณนี่ไงมันก็จะเป็นไพ่นี่ไงตอนนี้เขาไม่ได้แบบมีความสุขเลยนะเออเป็นไพ่แบบมันไม่ได้มีความสุขอะเธอ มันไม่ได้มีความสุขมันไม่ได้มีความสุขเหมือนที่แบบ ที่เขาเคยเป็นที่ผ่านมาน่ะอืม ตอนนี้นะเขารู้สึกท้อแท้จิตใจมากเลยแล้วก็อยากจะหาใครสักคนแล้วคนคนนั้นคือคนแรกก็คือตัวคุณนะคะ จงภูมิใจได้เลยนะที่คุณเข้ามาดู random นี้นะคุณเป็นหนึ่งใน safe zone ตรงนั้นนะที่เขาคิดถึงนะคุณเออแต่จะสภาวะที่ผ่านมามันอาจจะด้วยทางสภาวะอารมณ์การที่แบบคุยกันแล้วมันอาจจะไม่ตรงใจกันอาจจะ มันมีอะไรที่ต้องเปลี่ยนแปลงกันไม่แน่นะอนาคตนะคะถ้าตามไพ่นี้อาจจะได้ต้องมา เจอกันอีกหนึ่งรอบนี่ไงเป็นไพ่ Lover ขึ้นเห็นไหมตามคำพูดอาจารย์เลยอาจจะได้วนเวียนกลับมาแต่เขาโหยหาคุณนะเขาคิดถึงคุณเขา เขาอยากเจอคุณนะแต่ด้วยความที่เขาเป็นคนที่ค่อนข้างทิฐิเยอะอะ ทิฐิเยอะเป็นคนมี passion ในตัวเองเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรไลฟ์สไตล์อะ มันเยอะ แล้วก็เป็นคนที่ลงไม่ได้อีโก้เยอะทำงานเก่งอีโก้เยอะอย่างเงี้ยแล้วพอเขาเดินออกไปแล้วเห็นไหมชีวิตเขาก็ไม่ได้มีความสุขไปกว่าคุณเลยอะ ฉะนั้นคุณนะอยู่ในดวงใจเขาคืออันดับต้นๆของเขาเลยตอนนี้นะหรือคนที่กำลังคุยกันตอนนี้นะ คือปรับกันบ้างก็ดีเนาะเขาคิดถึงคุณมากเขาหลงในตัวคุณนะคนที่กำลังคุยกันเขาก็หลงในตัวคุณเขาอยากจะ มาหาคุณ เนี่ยเห็นไหม Chariot ก็คือเขาอยากจะมาหาคุณเขาอยากจะมาเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆอ่ะเอาง่ายๆเขาหลงอ่ะเขาหลงอ่ะ หรือเขาจะอาจจะมีข้อเปรียบเทียบอะไรบางอย่างก็ได้ตอนนี้นะระหว่าง ตัวคุณแล้วตัวคนอื่นแบบนี้ค่ะ คิดถึงมากเขาคิดถึงคุณ เนาะแต่ความที่เขามีทิฐิถ้าถ้าดูจากไพ่คือเขามีทิฐิในเขามีทิฐิอะเห็นปะเขามีทิฐิในตัวเองเขาแบบ คือเขาไม่ยอมไม่ยอมลดลาวาศอกเลยแล้วเราที่ผ่านมาเราอาจจะมองว่าเราอะ ทำทุกอย่างมันดีและเราก็เออมีข้อเปรียบเทียบในทุกอย่างให้กันและกันแหละแต่บังเอิญเขามีทิฐิกับชีวิตเขาค่อนข้างเยอะเกินไปพอเขามีทิฐิในชีวิตค่อนข้างเยอะเกินไปแล้วการคบกัน การไปต่อมันเลยไปไม่ได้เนาะอืมบางคนอาจจะ อาจจะอาจจะอยากรู้ว่า ที่เข้ามาเนี่ยเออความรู้สึกของเขาคนนั้นที่คุณคิดถึงอะเป็นยังไงเนี่ยแบบนี้เลย ไม่มีความสุขเลยตอนนี้คิดถึงคุณเป็นคนแรกอยากจะกลับมาก็กลับมาไม่ได้ นะคะอยากจะกลับมาก็กลับมาไม่ได้ก็เล่นคุณไว้ซะเยอะนี่ก็เหมือนแบบ ทำคุณเสียใจไว้เยอะอะแต่บอกได้เลยว่าเขาคิดถึงคุณคนแรกแน่นอน แล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่แบบ random นี้นะเป็นคนที่กำลังที่ที่ที่จะทะเลาะกันหรือว่าอะไรเนี่ยคิดถึงคุณ กำลังหาช่องทางในการติดต่อคุณ กำลังแบบ ที่จะทำยังไงอะกลับมาหาคุณเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะว่าความที่เขาอีโก้แรงความที่เขาเป็นคนมีทิฐิความที่เขาเขาลงไม่ได้อย่างเงี้ย เขาไปต่อที่ไหนไม่ได้เลยนอกจากเรา <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าเราเป็นที่แบบเออเป็นเป็นแมตช์สุดท้ายนะแต่เราอะให้ภูมิใจได้เลยถ้าใครได้มาดู random นี้นะภูมิใจแล้วยิ้มได้เลยว่าคุณอะเป็นคนดีมากพอที่เขาคิดถึง อาจจะด้วยระยะเวลาที่ผ่านมาเขาอาจจะแบบ ตอนที่ไม่ได้เจอกันหรือจากกันเนี่ยเขาอาจจะมีคำพูดเอ้ยเราไม่ดีอย่างนั้นบ้างเอออย่างนี้บ้างเออแต่จริงๆแล้วในใจลึกๆเราเป็นคนดีมากสำหรับเขานะตามไพ่นี่นะ แต่ด้วยสภาวะ ทางสังคมทางแวดล้อมที่ผ่านมาการที่เรา คบกันหรือในขณะที่คบกันอยู่ตอนเนี้ย มันอาจจะ ทำให้คุณกับเขาแบบมีแรงปะทะต่อกัน นะคะมีแรงปะทะต่อกันตอนนี้เขาลำบากนะค่อนข้างลำบากเหนื่อยท้อแท้ เขากำลังเหนื่อยท้อแท้อยู่ตอนนี้นะมันมีไพ่ดาบขึ้นแล้วเนี่ยไพ่ตัวเขาแล้วนี่เป็นไพ่ตัวคุณแต่ตัวคุณเองนะโคตรจะปังเลย นะในวนมาที่ตัวคุณเองตัวคุณเองเนี่ยหลังจากที่เหมือนแบบก็มีคนเข้ามาเหมือนกันนะในการพูดคุยกับคุณเนี่ยแต่คุณก็จะไม่เลือกหรอกคุณก็ยังวนเวียนในในในจิตใต้สำนึกคุณหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยังวนเวียนแบบโหยหาน่ะคิดถึงแต่เขาว่าเขาทำอะไรเนาะเขาอยู่กับใครเขาเป็นยังไงนะคะตามไพ่นี่เนาะ บอกได้เลยว่าเขาอะกำลังทำกิจการกำลังมุ่งเน้นทำงานและเขากำลังหาเพื่อนร่วมคิดในชีวิตและคนคนนั้นก็คือคุณแต่ถ้าในกรณีที่คนที่คุยกันอยู่แล้วแล้วตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากเลยเขาแบบอยากให้คุณให้อภัยเขาในสิ่งที่มันผ่านมาอยากให้คุณแบบ เออเริ่มต้นใหม่กับเขาอยากให้คุณเปิดใจรับเขาอีกรอบหนึ่งอืมนะคะอยากให้คุณเปิดใจรับเขาอีกรอบหนึ่งเข้าไปใน safe zone ในความรู้สึกของเขาตอนนี้ และอยาก อยากเข้ามาแบบเริ่มต้นการใช้ชีวิตความเป็นคู่รักหรือเป็นแฟนกับคุณใหม่อีกรอบหนึ่งคนที่มีคู่รักอยู่แล้วถ้าเป็น random นี้ก็รักษากันดีๆนะคะ ถ้าผิดใจกันหรือทะเลาะกันตอนนี้รักษาน้ำใจกันดีๆเนาะเพราะการที่เราจะได้มาเจอกันเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเนาะ ฉะนั้น การที่เราจะพูด การที่เราจะคุยหรือแสดงกิริยาที่มันแบบไม่น่ารักหรืออะไรออกไปกับคู่รักของเราอะไรก็ตามนะคะ อย่ารอจนฝ่าเขาไปจากเราแล้ว แล้วเราเพิ่งมาเห็นคุณค่าเขา ฉะนั้น random นี้จะเป็นแบบนั้นเลยนะคะ ความคิดเขาแรก safe zone แรกตอนแรกเขาคือคุณนะคะ เอ้ยมันปังนะ อันนี้นะ ถึงไพ่มันจะออกมาไม่ได้แบบสวยหรูมาก แต่ว่าเป็นไพ่ของความคิดถึงของเขา มันเหมือนมันก็จะคล้ายๆกันล้วงความรู้สึกของเขาเลยนะ อันเนี้ย อืม ล้วงความรู้สึกเขารู้สึกยังไงกับคุณ แต่มันคือ คือสิ่งที่เขา เขาคิดแล้วแหละว่า ความรู้สึกเขาตอนเนี้ย คิดถึงคุณนะ คิดถึงอดีตที่มันผ่านมา คิดถึงแบบ เออ จะทำยังไงดีนะ ถึงจะได้เจอคุณอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ก็ใครที่เข้ามาดู random นี้ก็ยิ้มได้เลยเนาะ <laughs> ยิ้มอีกแล้วเนาะ ดู random กับอาจารย์นี่ยิ้มอีกแล้วต้องยิ้มนะ อย่ามานั่งหน้าตูมหน้าเครียดไม่ได้นะ ต้องยิ้มนะ เพราะ random มันเป็นการ random ไพ่นะคะ มันอาจจะมีทั้งถูกทั้งผิดอันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณนะคะ แต่ใครดูไปแล้วขอให้ยิ้ม เพราะว่าจะได้มีความสุข เราเครียดมาเยอะแหละนะคะ เราเครียดมาเยอะแหละ จากสภาพแวดล้อมต่างๆ อาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน แล้วยิ่งความรักเนี่ยปังปังปุริเย่เลย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ในการ <laughs> ในการเรื่อง ใน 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 ในเรื่องความรักเนี่ย ถ้ามันมีความรักแย่ชีวิตมันก็จะไปต่อไม่ค่อยได้เนาะ อ่ะ ยังไงก็ส่งท้ายด้วยฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะทุกท่านนะคะ วันนี้ไปก่อนนะคะ เออ บ๊ายบายจ้า